ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้เป็นวันที
ถามกุ้งก่อนนะแม่
่ 22 เดือนตุลาคม
22
พ.ศ. 2564
อ๋อ วันนี้ แม่มนอยากจะถามเด็กๆว่าเด็กๆคิดว่าโควิดเป็นยังไงบ้างคะในประเทศไทย
ก็ระบาดหนักค่ะแล้ว ระบาดวันละเป็นพันเป็นหมื่นค่ะ
เหรอ แล้วเราจะแก้ปัญหาโควิดยังไงคะกิ่งเหมย
ให้มันหายค่ะ
นะ
ให้มันหายก่อนค่ะ
รักษายังไงคะมันถึงจะหาย
ต้องใส่อะไรก่อนออกบ้านนะเหมย
ใส่แมสค่ะ
ใส่
ใส่แมส
แล้วก็
กวินคิดว่าโควิดมันเป็นตัวยังไงครับ
ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็น
คน มองไม่เห็น
กวินมองเห็นไหมโควิด
ไม่เห็น
ไม่เห็น เหรอ แล้วถ้าเด็กๆเปิดโรงเรียนเนี่ยเด็กๆไปโรงเรียนเด็กๆคิดว่า จะเจอ อะไรบ้าง
ก็
โควิดนะครับ
โควิดแต่
แต่ว่ามันไม่มีโควิดตอนเปิดโรงเรียนแล้วมันก็จะปลิวมาจากสายลมที่เราขี่รถไปโรงเรียนหรือว่าเดิน
ถ้าเราใส่แมสมันก็จะปลอดภัย มันลอยอยู่บนอากาศได้ไงเนาะ
มันก็จะปลิวมาตลอดเวลาเนาะแม่
ครับ แล้วเราจะ
จะบ้องพีบอก
ต้องทำยังไงบ้างคะเวลาเราจะไปโรงเรียน
เราต้องใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ต้องถ่ายแมส
แล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องล้างมือบ่อยๆด้วยใส่สบู่ด้วย
อ๋อ แล้วกิ่งเหมยคิดว่าถ้ากิ่งเหมยเป็น กิ่งเหมยคิดว่าถ้ากิ่งเหมยเป็นคุณหมอเนี่ยกิ่งเหมยจะช่วยเหลือผู้ที่เป็นโควิดได้ยังไงบ้างคะ
ก็ น้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือค่ะ
ถ้ากิ่งเหมยเป็นคุณหมอ
แล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจไงเหมยจำไม่ได้เหรอไม่เคยอ่านหนังสือหมออะไรเลยเหรอ
ไม่
แล้วก็ช่วยตามปกติที่เราจะทำได้ที่เราสูดกำลังใจแล้วอย่างนี้
จะเอารีโมทไปด้วย ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอีก
กิ่งกวินจะช่วยแก้ไขปัญหาโควิดได้ยังไงครับ
แม่ ขอคิดก่อนนะ
เดี๋ยวไปหัวเราะให้น้องอย่าน้องก็ตีล่ะ
ฟักแฟง
ถ้าพอสายลมมันพัดไปที่อุปกรณ์นะแล้วมันจะปลิวไปตามสายตาของคนและมันก็จะหายไปกับสายตาของคนตลอดกาลมันจะไม่มีระเบิดอีกต่อไป
ฟักแฟง เราพูดเรื่องโควิดหรือเรื่องระเบิดครับ
โควิดครับ
โควิด โอเค แล้วเด็กๆคิดว่าถ้าเรากินขนมแล้วไม่ล้างมือเนี่ยเราจะเสี่ยงเป็นโควิดไหมอ่ะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
แสดงว่าตอนกินขนมทุกครั้งกินข้าวทุกครั้งเราต้องล้างมือก่อนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเรา
แล้วเราจะทำอะไรให้โควิดหายครับและเราจะทำยังไงให้โควิดหายคะคุณแม่
การที่เราอยากให้โควิดหายไปจากโลกนี้เหรอ
เราจะทำให้มันหายได้ไงมันน่ะต้องเอาน้ำมาดับหรือปลาเนี่ย
มันต้องรอเป็นปีเลยนะก่อนโควิดจะ
มันเป็นไงนั่งตรงนี้
อ๋อฟักแฟงมานั่งตรงนี้เลยค่ะ
หาย มันไม่ได้เกิดจาก
ไม่ แต่นั่งตรงนี้
คนที่สกปรกพี่เป็นไปอ่านมาของพี่ปิ่นนะเขาบอกว่ามันมีพศอะไรเนี่ยแหละ มันมากับพวกมนุษย์ต่างดาวโควิดอ่ะ
เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวสกปรก
เหรอ
ใช่
อ๋อ
มันมีโควิด
เราเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเหรอ
ยังค่ะเห็นอยู่ในสมุดหนังสือแล้วเหมยไปอ่านมาดีของพี่ปิ่น
ลูกแมงนั่งหนาได้ เหมือนก็เคยเห็นในทีวีค่ะ
ทีวีค่ะ
คุณเคยเห็นในโทรศัพท์ตาค่ะ
ถ้าเราติดโควิดเราจะทำยังไงล่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเราติดโควิดหรอ ก็
ฟักแฟงถ้าเกิดว่า
เราก็ต้องกักตัว
เราเป็นเด็กแล้วเราติดโควิดฟักแฟงคิดว่าเราจะทำยังไงดีคะ
กักตัวค่ะ
ฟักแฟง
กักตัว
ใช่ฟักแฟงหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ไปหาคนอื่นอยู่แต่ในบ้านแบบนี้
บังบังบังยับ
เอ้าเขาคุยกันเรื่องโควิดอยู่ เขาคุยกันเรื่องโควิดอยู่นะ อ่ะมาถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
มาได้